สวัสดีค่ะ ดิฉัน kanidsorn ชื่อเล่นชื่อน้องย่าหวานะคะ วันนี้ก็จะพูดเกี่ยวกับเรื่อง เปลี่ยนจากภายในภายนอกเราเปลี่ยนนะคะ ฉันก็จะมาขยายความคำนี้ที่ดิฉันได้พบเจอกับเหตุการณ์ต่างๆ แต่ก่อนดิฉันเป็นคนที่ ต้องการที่จะเปลี่ยนจากภายนอกก่อนค่ะ พยายามควบคุม และต้องการผลลัพธ์ให้ออกมาตามที่สมองต้องการนะคะ โดยที่ดิฉัน ภายในดิฉันก็มีอีโก้คอยชี้นำในการที่จะเปลี่ยนผู้คนรอบข้างหรือสถานการณ์รอบข้างให้เป็นไปดั่งใจค่ะ พยายามที่จะควบคุมสิ่งเหล่านั้นนะคะ แต่ก็นำพาซึ่งเหตุการณ์เชิงลบต่างๆค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการที่ดิฉันยกตัวอย่าง ฉันต้องการที่จะอธิบายในสิ่งที่ฉันได้ อย่างเช่น คุณแม่บอกว่า ให้ดิฉันปรับเปลี่ยนพฤติกรรมบางอย่าง แต่ดิฉันก็ต้องการสวนกลับโดยที่เหตุผลของดิฉันเลยว่า ฉันเป็นแบบนี้ ฉันต้องการทำแบบนี้ โดยที่ฉันไม่ต้องการเปลี่ยนค่ะ ฉันก็จะหาข้ออ้างจากการฟังจิตอีโก้นะคะ ซึ่งนำพาเหตุการณ์ที่ว่า บางทีการเถียงหรือว่าการทะ จะเกิดทำให้เกิดการทะเลาะขึ้นค่ะ พอฉันนานๆเข้า มันก็เริ่มเลวร้ายลงขึ้นเรื่อยๆ จนกระทั่งมันเป็นจุดเปลี่ยนค่ะ ที่ดิฉันคิดว่า ตอนนั้นดิฉันทะเลาะกับคุณแม่หนักมาก แล้วภายฉันก็เชื่อเสียงอีโก้หรือว่าเสียงที่ฉันแบบว่าให้ฉันก่อความรุนแรง ให้ฉันตอบโต้ด้วยความไม่โอเคต่างๆ มันทำให้ดิฉันเจ็บตัว เสียใจ เสียพลังงานนะคะ นั่นคือจุดเปลี่ยนอีกจุดเปลี่ยนหนึ่งค่ะ ที่ทำให้ดิฉันถามคำถามตัวเองว่าทำไมฉันต้องเจออะไรแบบนี้ มันนำพาซึ่งความคิดเชิงลบในอดีต หรือว่าเรื่องราวในอดีตต่างๆขึ้นมาค่ะ ฉันในเมื่อก่อน ก็เลยเป็นคนที่ คิดถึงแต่เชิงลบมากๆเลยค่ะ ฉันก็ยอมรับมันนะคะ มันเคยเป็นส่วนหนึ่งของฉัน พอเมื่อวานที่ดิฉันเปลี่ยนจากภายในก่อนในวันพฤหัสที่ผ่านมา วันศุกร์มันก็เริ่มดีขึ้นค่ะ จากการที่ฉันเปลี่ยนจากภายในของฉันไปด้วย ฉันโอบกอดตัวเองด้วยความรัก ฉันต้อนรับทุกสิ่งด้วยความรัก มันเป็นเพียงแค่ความคิดไม่ใช่ความจริง กล่าวคำมหัศจรรย์ว่าขอบคุณ ขอบคุณ และขอบคุณค่ะ ฉันยอมรับ ฉันปล่อยวาง ฉันอนุญาตให้ตัวเองได้ปลดปล่อยพลังงานเชิงลบ ฉันไม่อนุญาตให้พลังงานเชิงลบมีอิทธิพลต่อฉันอีกต่อไป ฉันคู่ควรกับสิ่งที่ดี พลังงานที่ดี ฉันอนุญาตให้ตัวเองมีความสุข ฉันอนุญาตให้ตัวเองได้พบเจอกับงานและเงินที่เหมาะสมกับฉันที่ทำให้ฉันมีความสุขค่ะ พอดิฉันเริ่มเข้าใจในการที่เราโอบกอดตัวเอง รักตัวเอง ให้อภัยตัวเองในอดีตทุกอย่าง ฉันก็ให้อภัย ขอบคุณที่ทำให้ฉันมาอยู่จุดนี้ ที่ทำให้ฉันรู้ว่า การเรียนรู้เจอที่จะเจอทุกข์จริงๆ มันนำพาซึ่งหนทางออกที่ฉันตั้งคำถามว่าทำไมฉันต้องเจอเรื่องแบบนี้ซ้ำๆ แต่ก่อนฉันก็เริ่มเปลี่ยนเรื่อยๆนะคะ การเปลี่ยนแรกๆก็จะเจอบททดสอบบ้าง ก็ยังมีการที่ฉันเชื่อพลังงานเชิงลบบ้าง ฉันปล่อยให้มันมีอิทธิพลบ้าง แต่ฉันก็เริ่มดับมันได้เรื่อยๆค่ะ และฉันก็เริ่มเคลียร์ตัวตนเก่าๆได้เมื่อปีที่แล้ว ฉันก็เริ่มทำมาเรื่อยๆนะคะ พอฉันเริ่มเปลี่ยนตัวเองจริงๆ เริ่มที่กลับเข้ามาหาใจตัวเอง เปลี่ยนจากใจ เปลี่ยนจากภายในตัวเอง พอวันนี้ มันก็ปรากฏผลค่ะ ในเมื่อวานมันก็เป็นผลที่ดีที่ฉันได้เปลี่ยนจากภายในนะคะ พอภายในฉันเปลี่ยน ภายนอกฉันก็เริ่มดีตามขึ้นด้วยค่ะ มันเป็นเรื่องที่ทุกคนต้องใช้เวลาแล้วเข้าใจตัวเองนะคะ พอเวลาเจอสิ่งที่มาทดสอบ ส่วนใหญ่ก็จะทำให้เรารู้ว่าเรายังยืนหยัดในสิ่งที่เราจะเชื่ออยู่หรือไม่ ความเชื่อในแต่ก่อนดิฉันอาจจะเชื่อว่าฉันถูกเสมอ ฉันต้องเถียงออกไป แต่พอมาปัจจุบันนี้ดิฉันก็กลับมาเปลี่ยนจากใจตนเอง สงบจากจิตใจ ไม่เถียง ไม่แสดงพลังงานเชิงลบออกไป พอฉันเย็นจากใจจริงๆ ฉันโอบกอดตัวเอง ฉันโอบกอดตัวเอง ตัวตนเก่าๆ เคลียร์ออกให้หมด ฉันก็เริ่มรู้สึกดีขึ้นมากค่ะ ทำให้ปัจจุบันนี้มีความสุข มีพลังงานเชิงบวกมากขึ้น สามารถที่จะต้อนรับสิ่งดีๆ ไว้วางใจจักรวาลได้มากขึ้นค่ะ ถามว่าพลังงานเชิงลบ มันก็ขึ้นมาอยู่เสมอ แต่ฉันดับมันได้ไวขึ้นค่ะ ฉันไปฟังคุณรอนดา เบิร์นในช่อง YouTube ของเขานะคะ เขาได้พูดถึงเกี่ยวกับคนที่ถามว่าความคิดเชิงลบเหล่านั้นเราควรเชื่อมันไหม คุณรอนดา เบิร์นตอบว่าไม่ควรเชื่อมันเลยค่ะ มันเป็นเพียงแค่ความคิดไม่ใช่ความจริง จากแต่ก่อนที่ฉันเป็นคนเชื่อความคิดเหล่านั้น ทำให้นำพาซึ่งเหตุการณ์ที่ฉันไม่ชอบไม่มีความสุขเลย แต่พอปัจจุบันฉันเปลี่ยนจริงๆ โอเค เขาบอกว่าคุณหมอแม่หมอท่านหนึ่งท่านบอกว่า รบชนะ100ครั้งก็ไม่เท่าชนะใจตนเองนะคะ ดิฉันก็จบที่ใจด้วยดิฉันเองค่ะ มันถึงออกมาดี เปลี่ยนจากภายในภายนอกก็เริ่มเปลี่ยนนะคะ พอดิฉันภายในฉันเปลี่ยน ฉันรู้สึกได้เลยค่ะ จากแต่ก่อนที่ฉันบางที พอฉันเงียบจริงๆ แต่ดิฉันไม่ได้เปลี่ยนจากภายใน พอเราไม่เถียงแต่เราภายในเรายังเถียงอยู่ มันก็เป็นพลังงานที่ส่งออกไปได้นะคะ ทุกคนต้องระวังข้อนี้ด้วย แต่พอฉันเปลี่ยนจากภายในจริงๆ ฉันต้อนรับทุกเสียงจากภายใน แล้วก็ปลดปล่อยมัน มันเป็นเพียงแค่ความคิดไม่ใช่ความจริง ฉันยอมรับ ฉันปล่อยวาง แล้วก็การแทนที่สิ่งใหม่ๆด้วยสิ่งที่เราต้องการ ฉันอนุญาตให้ตัวเองมีความสุขกับครอบครัว ฉันอนุญาตให้ตัวเองมีพลังงานเชิงบวกมากขึ้น อย่างนี้ค่ะ มันคือสิ่งที่ยั่งยืนแล้วก็ทำให้ดิฉันได้เข้าใจว่า เปลี่ยนจากภายในภายนอกก็เปลี่ยนจริงๆค่ะ ก็เป็นฉบับปี 2025 ที่ฉันได้ทำขึ้นนะคะ ภายในอนาคตข้างหน้าก็ไม่รู้ว่าจะอัปเกรดไปถึงไหน ก็ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์ ติดตามให้ช่องของดิฉันด้วย เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆต่อไป หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคน ขออวยพรให้ทุกคนมีความสุขเบิกบานใจ คิดสิ่งใดทำสิ่งใดไม่ผิดศีลห้าไม่ผิดศีลธรรมก็ขอให้สมดังปรารถนาทุกประการทั้งปวงนะคะ ขอตัวลาไปแล้วล่ะค่ะทุกคน บ๊ายบายค่ะ เลิฟๆค่ะ Miss you ค่ะ See ya.